ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราถวายเครื่องกันหนาวเป็นสังฆทานจะมีพระภิกษุสามเณรหมุนเวียนกันมาใช้เครื่องกันหนาวของเรามากกว่า 3,000 ลูกเราถวายเครื่องกันหนาวเป็นสังฆทานครั้งนี้ถึงแก่พระภิกษุสามเณรที่วัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก เริ่มเข้าฤดูหนาวอีกแล้วนะ อากาศก็จะเย็นมากกว่าปกติในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โควิดมาระบาดผู้มีบุญก็จะเดินทางมาถวายเครื่องกันหนาวแด่พระภิกษุสามเณรจะได้ใช้ทั้งพระภิกษุสามเณรที่วัดพระธรรมกายรวมไปถึงศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกซึ่งเครื่องกันหนาวก็จะประกอบด้วยหมวกกันหนาวอังสะแขนยาวกันหนาวถุงเท้ารวมไปถึงเครื่องนอนผ้าห่มเสื่อนวมและก็ถุงนอนสำหรับพระภิกษุสามเณรที่ปฏิบัติกิจอยู่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมบนดอยซึ่งอากาศจะหนาวเย็นมากกว่าปกติ ประโยชน์ที่เห็นได้ทันทีจากการถวายเครื่องกันหนาวประการแรกคือตอนที่พระภิกษุสามเณรจำวัดอากาศจะหนาวเย็นมากกว่าปกติทั่วไปเนื่องจากที่พักอาศัยนั้นไม่มีเครื่องปรับอากาศเพราะฉะนั้นเครื่องกันหนาวเหล่านี้ทั้งเสื่อนวมผ้าห่มและถุงนอนก็จะช่วยลดความหนาวเย็นทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นการให้สุขภาพที่แข็งแรงกับพระภิกษุสามเณรขณะที่จำวัดนะประการที่2สำหรับท่านที่ปฏิบัติธรรมมาก็จะทราบว่าใจจะหยุดจะนิ่งได้ร่างกายต้องสบายนอกจากการปรับท่านั่งให้สบายแล้วอากาศที่มากระทบร่างกายในฤดูหนาวจะหนาวเย็นมากกว่าปกติเสื้อหรืออังสะแขนยาวกันหนาวก็จะช่วยลดอากาศหนาวเย็นที่มากระทบร่างกายทำให้การปฏิบัติธรรมเป็นไปด้วยความราบรื่นประการที่3เมื่อพระภิกษุสามเณรมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติงานกลางแจ้งเช่นดูแลความสะอาดตามพื้นที่ต่างๆรวมไปถึงการเตรียมโคมประทีปเพื่อจุดที่มหาธรรมกายเจดีย์หรือจุดบูชาเจดีย์ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในแต่ละจังหวัดเสื้อหรืออังสะแขนยาวก็ช่วยให้ร่างกายไม่กระทบกับแสงแดดที่แผดเผาโดยตรงแม้เตรียมงานกลางแจ้งนานเท่าไหร่ก็ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพสามารถมาปฏิบัติศาสนกิจอย่างอื่นได้หลังจากเสร็จภารกิจกลางแจ้งแล้วนี่เป็นประโยชน์3อย่างที่เกิดขึ้นทันทีที่เห็นได้ชัดจากการถวายเครื่องกันหนาว อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการถวายเครื่องกันหนาวประการแรกจะทำให้ผู้ถวายมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะเราได้ความแข็งแรงแก่พระภิกษุสามเณรประการที่2ย่อมได้เครื่องนุ่งห่มที่ประณีตเหมาะสมกับการสร้างบารมีแม้นกลับไปสู่เทวโลกแล้วย่อมได้อาภรณ์เสนาสนะที่ประณีตงดงามเป็นการประกาศถึงบุญกุศลและความดีที่เคยทำครั้งเป็นมนุษย์ประการที่3ให้เครื่องนุ่งห่มย่อมชื่อว่าได้ให้วรรณะคือจะมีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสไร้ริ้วรอยหรือโรคทางผิวหนังต่างๆแม้นไปสู่เทวโลกแล้วก็มีวรรณะอันเป็นทิพย์ผ่องใสสว่างไสวและประการที่4เมื่อถึงคราวบุญส่งผลเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้าได้โดยง่ายก็ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั้งหลายมาร่วมบุญถวายเครื่องกันหนาวซึ่งโอกาสที่ถวายเครื่องกันหนาวกับพระภิกษุสามเณรกว่า 3,000 ลูกหาได้ยากเพราะฉะนั้นให้อธิษฐานให้ดีว่าการถวายทานของเราครั้งนี้ถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่หมุนเวียนกันมาใช้เครื่องกันหนาวของเรานะขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้นะ